ครับ กะเพราหมูครับ ครับ หมูครับ เอาลงมาผัดครับ เติมด้วยพริกครับ อันนี้เผ็ดน้อยครับ บ่ใส่พริกหลายครับ ใกล้ๆ ครับ ผัดครับ ผัดไปเรื่อยๆ ครับ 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 ซอสครับ ใส่ลงไปแล้วครับ ผัดต่อครับ
ไปตกแต่งสีครับ
ครับ ตกแต่งสีด้วยซีอิ๊วครับ ซีอิ๊วดำครับ ครับ คนต่อครับ
พริกไทย
ครับ พริกไทยครับ ใส่ลงไปครับ ครับ หลังจากสุกได้ที่ครับ ตามด้วยกะเพราครับ ครับ รอครับ อันนี้ที่เด็ดครับ ที่เด็ดของร้านครับ ครับ เบอร์ โอ้โห โอ้ กะเพราหมูครับ ก็ประมาณนี้ครับ เปิดไฟแฮงครับ เรียบร้อยครับ โอ้ครับ ใกล้ๆ ครับ หน้าตากะเพราหมูครับ ครับ ราดข้าวครับ กะเพราหมูราดข้าวครับ ครับ ครับ ใส่ลงไปครับ โอ้ สีครับ สีสันครับ สวยครับ พร้อมไข่ดาวครับ ครับ ไข่ดาวสวยๆ ครับ ครับ ผัดทีละครึ่งโลเลยครับ ครึ่งโลจะได้อยู่หกห่อครับ ห่อละ 30 บาทครับ พร้อมไข่ดาวครับ ฟรีครับ ครับ อันนี้ไข่ดาวฟรีเลยครับ สวยๆ ครับ ครับ กะเพราหมูไข่ดาวครับ อันนี้ไข่ดาวทอดไปแล้วครับ โอ้ ครับ สวยครับ นี่ไงครับ หน้าตาไข่ดาวครับ 30 บาท ฟรีไข่ดาวครับ